ปีเตอร์แจ็กสันภูมิใจเสนอ การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ กลับสู่ Middle Earth ผ่านสายตา ผู้กำกับในตำนานเคนจิคามิยามะ
ทั่วมิดเดิลเอิร์ธรู้เรื่องราวสงครามแห่งแหวน แต่ทว่า200 ปีก่อนหน้านั้น
ผู้ขี่อาสาแห่งมาร์คพี่น้องแห่งโรฮัน
มีเรื่องราวเก่าแก่กว่า
ลุกขึ้นสู้
เรามากับข้อเสนอเสริมความแข็งแกร่งให้กับโรฮัน
เฮราบุตรีแห่งเฮล์มข้าวูฟมาขอเจ้าแต่งงาน
บิดาเราพูดคุยกันโดยไม่ได้ถามใจข้า ข้าไม่ต้องการแต่งงานกับเจ้า
เจ้าไม่ได้มองหาพันธมิตร เจ้ามองหาบัลลังก์
เจ้าจะมีชีวิตอยู่กับความเสียใจตาแกเอ้ย
เขาตายเหรอ เจ้าจะต้องใช้หนี้ด้วยชีวิตของเจ้า
ธันวาคมนี้
เด็กที่ข้ารู้จักจะไม่ปรารถนาสงคราม
เด็กที่เจ้ารู้จักตายไปแล้ว
ยิงเลย
มากันฟ้ามืดเชียว ข้าปฏิญาณต่อสู้เพื่อกษัตริย์
เจ้าไม่รู้การสงคราม
ข้าคือนักขี่ม้าที่เร็วที่สุด
ประชาชนต้องการความหวังเฮร่าบางสิ่งให้เชื่อมั่น
ความภูมิใจของพ่อ ความสุขของพ่อ
เหนือความสงสัย
เจ้าครองโลกได้
เหนือความสิ้นหวัง
เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวเจ้าเหรอ
คือความกล้าหาญที่แท้จริง
เจ้าควรกลัว
The Lord of the Ring ศึกแห่งโรเฮริม
มอดอต้องการแหวนไปเพื่อสิ่งใด